พระอภิธรรมปิฎก ธาตุกถา ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น มาติกา 1. นยมาติกา 14 ใน 1. สังคโห อสังคโห ธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันได้ ธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ 2. สังคหิเตนะ อสังคหิตัง ธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ กับธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันได้ 3. อสังคหิเตนะ สังคหิตัง ธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันได้ กับธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ 4. สังคหิเตนะ สังคหิตัง ธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันได้ กับธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันได้ 5. อสังคหิเตนะ อสังคหิตัง ธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ กับธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ 6. สัมปโยโค วิปโยโค ธรรมที่ประกอบเข้ากันได้ ธรรมที่ประกอบเข้ากันไม่ได้ 7. สัมปยุตเตนะ วิปยุตตัง ธรรมที่ประกอบเข้ากันไม่ได้ กับธรรมที่ประกอบเข้ากันได้ 8. วิปยุตเตนะ สัมปยุตตัง ธรรมที่ประกอบเข้ากันได้ กับธรรมที่ประกอบเข้ากันไม่ได้ 9. สัมปยุตเตนะ สัมปยุตตัง ธรรมที่ประกอบเข้ากันได้ กับธรรมที่ประกอบเข้ากันได้ 10. วิปยุตเตนะ วิปยุตตัง ธรรมที่ประกอบเข้ากันไม่ได้ กับธรรมที่ประกอบเข้ากันไม่ได้ 11. สังคหิเตนะ สัมปยุตตัง วิปยุตตัง ธรรมที่ประกอบเข้ากันได้ ธรรมที่ประกอบเข้ากันไม่ได้ กับธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันได้ 12. สัมปยุตเตนะ สังคหิตัง อสังคหิตัง ธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันได้ ธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ กับธรรมที่ประกอบเข้ากันได้ 13. อสังคหิเตนะ สัมปยุตตัง วิปยุตตัง ธรรมที่ประกอบเข้ากันได้ ธรรมที่ประกอบเข้ากันไม่ได้ กับธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ 14. วิปยุตเตนะ สังคหิตัง อสังคหิตัง ธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันได้ ธรรมที่สงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ กับธรรมที่ประกอบเข้ากันไม่ได้